สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สูตรของแอดแล้วก็สูตรของหลานนะคะ เด่นบนแอด เด่นบนหลานปะชะดะกันนะคะ ปะทะกันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะทุกคนนะคะ ก็เข้าไปที่นะคะ งวดที่ผ่านมานี่เข้าไปที่ 4664 นะคะ แต้ม 0 นะคะ เข้าเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะมาเหมือนกันนะคะ ทุกคน <laughs> เอาปกติไม่เห็นมันลงล่างนะคะ พอแอดเผลอนิดเดียวนะคะ มาเต็มๆเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ แอดฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ นี่แนวทางของเรานะคะ งวดประจำนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ แนวทางของเราเนาะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบนแอดนะคะ 4 5 6 7 8 นะคะ กอดคอกันมาเองเลยนะคะ เด่นบนหลานนะคะ 340 นะคะ 17 นะคะ บนนะคะ บนแอดกับบนหลานนี่ชนกันอยู่ที่ 47 มันมา 4 เนาะทุกคนนะคะ นี่นะคะ เข้าไปที่ 4 นะคะ เข้าไปที่ 64 นะคะ 64 46 แต้ม 0 นะคะ นี่เข้าไปที่แต้ม 0 เนาะ แต้มนะคะ เข้าแต้ม 0 บนอย่างเดียวนะคะ งวดนี้ของแอดนะคะ 3 4 5 6 7 นะคะ งวดนี้แอดเด่น 3 4 5 6 7 ค่ะทุกคน เด่นบนของแอดนะคะ นี่สถิติเด่นบนนะคะ สถิติเด่นบน เอางวดก่อนนี่กอดคอกันเลยนะคะ 46 นะคะ กอดคอกันมาได้นะคะ สูตรของแอดนะคะ สูตรของหลานนะคะ เราจะใช้เด่นบนนะคะ นี่นะคะ เราจะใช้เด่นบนนะคะ 230 นะคะ 69 นะคะ ของเด่นหลานนะคะ 23069 นะคะ 23069 เราจะเอามาปะชะดะกันนะคะ ทุกคน เด่นบนแอดแล้วก็เด่นบนหลานนะคะ มาปะชะดะกัน มาดูกันนะคะว่าแนวทางจะเป็นตัวไหนนะคะ แนวทางจะเป็นตัวไหนนะคะ ที่มานะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ลองเนาะ นี่ลองทำดูนะคะ แต้มบงแต้มบนนะคะ ก็ตัดออกมาให้ FC นะคะ มาดูกันมันจะใช่ไหมนะคะ ทุกคน ป๊าด 6 มันยังสิมากระดักกระดอกกระเดี่ยอยู่บ่คะ 230 นะคะ 69 นะคะ เด่นบนหลาน 23069 มาดูกันเลยนะคะ ทุกคน มาดูกันเลยกับแนวทางของแอดนะคะ แนวทางของแอดเนาะ เด่นบนแอดนะคะ 3 4 5 6 7 นะคะ เด่นบนหลานนะคะ 230 นะคะ 69 นะคะ บนนะคะ บนชนนะคะ บนชน 36 นะคะ งวดนี้ 36 นะคะ อะไรที่มี 3 มี 6 นะคะ เราก็มาจับคู่นะคะ จับคู่กันก่อนนะคะ บนชน 36 แล้วนะคะ 32 33 30 36 39 นะคะ 42 43 40 46 49 นะคะ 52 53 50 56 59 62 63 60 66 69 นะคะ 72 73 70 76 79 นะคะ 82 83 8 อ้าว บ่มีเฮ้ย <laughs> อ่านลวงเอาใหม่ 32 33 30 36 39 42 43 40 46 49 นะคะ 52 53 50 56 59 62 63 60 66 69 นะคะ 72 73 70 76 79 นะคะ นี่นะคะ แต้มนะคะ แต้มของเราก็ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ ตัวไหนที่ติด 3 ติด 6 นะคะ เราก็ติ๊กไว้ก่อนก็จะเหลือนะคะ 32 33 30 36 39 นะคะ 43 46 นะคะ 53 56 นะคะ 62 63 60 66 69 นะคะ แล้วก็ 73 76 นะคะ ตัวไหนที่มี 3 มี 6 นะคะ เราก็ติ๊กไว้ก่อนเนาะทุกคนนะคะ แล้วแอดนะคะก็มาคัดดับนะ เอ้ย คัดอันนี้นะคะ นี่ทุกคนนะคะ แต้มบนล่างนะคะ เอ้ย แต้มบน เอาแต้มบนมาคัดนะคะ ก็จะเหลือนะคะ อะไรที่ได้แต้ม 5 ก็ 32 แต้ม 5 แต้ม 6 ก็ 33 นะคะ แต้ม 3 ไม่มี 6 3 เป็น 9 นะคะ แต้ม 9 นะคะ 43 นะคะ 43 53 62 63 นะคะ 73 7 60 69 นะคะ 46 นะคะ ยังได้เนาะทุกคนนะคะ นี่ 11 คู่นะคะ 11 คู่ นี่ค่ะ แอดก็คัดออกมานะคะ ได้ 36 นะคะ 36 นะคะ คือตัวที่แอดชนกับสูตรหลานนะคะ 36 นะคะ ก็คัดออกมาแล้วก็จะเหลือนะคะ 32 36 46 62 60 73 นะคะ 33 นะคะ 43 53 63 นะคะ แล้วก็ 69 นะคะ ทุกคนนะคะ ว้าย สิเป็นตัวใดเนาะบาดนี้ มีแต่ตัวสวยๆ จ้ะ นี่นะคะ ก็จะ 11 คู่นะคะ มันก็จะเหลือ 11 คู่เนาะ นี่แอดคัดออกมาแล้วนะคะ สำหรับบนนะคะ มันจะเข้าอีกไหมนะคะ แต่ว่าสูตรนี้มันลงล่างก็ได้เด้ค่ะทุกคน มันลงล่างก็ได้ บางทีมันก็นี่ มันเพิ่งขึ้นบนงวดก่อนนะคะ แต่ว่าสองสามงวดที่ผ่านมานะคะ เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนะคะ ชนกันมันดันลงล่างค่ะทุกคน มันดันไปล่างนะคะ 31 ก็ไปล่างนะคะ มีงวดที่ผ่านมานี่แหละค่ะ 64 นะคะ มันขึ้นบนแต่มันเข้าตัวเน้นตลอดเลยนะคะ เข้าตัวเน้นเข้าแต้มนะคะ ทุกคนนะคะ เอาลองดูนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดบอกค่ะ งวดนี้นะคะ น่าจะมี 32 36 46 62 46 สิออกตัวเก่าบอกอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ 62 60 73 นะคะ 33 43 53 นะคะ 63 63 69 นะคะ รู้สึกว่า 3 ก็เยอะนะคะ ทุกคน นี่ 3 โอ้ 3 มีจักคู่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้ว 6 ล่ะคะ 6 บ่ 1 2 3 4 6 มี 1 2 3 4 5 6 นะคะ อันนี้ละ 1 3 นะ 1 2 3 4 5 6 โอ้ 3 หลายกว่าค่ะ 3 ประกบคู่ได้เยอะกว่า 6 นะคะ แคปกันเลยค่ะทุกคนนะคะ จะเป็นสูตรนี้มาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสูตรแอดกับสูตรหลานนะคะ ปะทะกันนะคะ ก็บางทีก็กระโดดลงล่างนะคะ บางทีก็ขึ้นบนนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมามันขึ้นบนค่ะ แต่ว่างวด 31 มันลงล่างนะคะ จะทำสถิติยังไงเนาะไว้ดูนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าทำสถิติไว้ดูนะคะ มันประกบคู่กันเข้าทุกงวดเลยนะคะทุกคน ประกบคู่กันเข้าทุกงวด แต่ว่ากระโดดขึ้นบนล่างนะคะ กระโดดขึ้นบนล่าง แต่ว่างวดก่อนนี่เข้านะคะ งวดก่อนนี่เข้า 4664 เนี่ยค่ะ แต้ม 0 นะคะ แต้มก็เข้าด้วยนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ งวดนี้นะคะ ก็ขอให้มันอยู่บนนี่แหละค่ะ ทุกคนอย่ากระโดดลงล่างนะคะ อย่ากระโดดลงล่าง ถ้ากระโดดลงล่างนะคะ มี 70 อยู่นะคะ มี 70 เนาะ แต้ม 7 ได้อยู่ได้ดิ เฮ้ย แต้ม 7 แต่ว่ามันดัน อันนี้ 3 36 เนาะ ตัวเน้นนะคะ 36 เอ้ย เฮามีอีหยังเนี่ย ตายบ่ เลขคือมาแนวนี้เนาะ ถ้ามันสมมุติมันจะลงล่างบ่ เอา มีได้ 70 <laughs> ลองดูค่ะทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เพราะว่างวดก่อนมันก็เข้าด้วย เอา นี่เขางวดก่อนเนาะ งวดประกบคู่กันนี่เข้า แต่ว่ากระโดดบนกระโดดล่างนะคะทุกคน ใส่เบิ่งงวดก่อน ให้เบิ่งอีกรอบนะจ๊ะเนาะ <sighs> นี่นะคะ ไอ้งวดก่อนมี 58 ไหม โอ้ งวดก่อนไม่มี 58 มี 47 นี่นะคะ ของงวดก่อนค่ะทุกคน เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ